วันนี้เรามารีวิวนะคะ ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากันค่ะ จะเห็นว่าข้างนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ สวยขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ข้างนี้กำลังทำเราใช้เข็มทู่ในการฉีด เจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ชิลเวอร์เลยนะคะ ข้างนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งกำลังทำอยู่ค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์สดให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาสอบถามการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาได้ ข้างนี้คือฉีดเสร็จไปแล้วนะคะ ใต้ตาจะเต็มจะขาวใสขึ้น ส่วนข้างนี้กำลังทำเลยนะคะ ชิลไหมคะ
ชิลมากค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามรีวิวอทิตาคลินิกนะคะ วันนี้เรามาโชว์รีวิวฉีดใต้ตาด้วย วันนี้เรามีรีวิวเยอะเลยนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ตอนนี้ที่สาขาสยามเรามี Ulthera ด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากฉีดก็แวะมาทำ Ulthera ได้ สำหรับใครที่มีปัญหาใต้ตาโบลึกดูรีวิวน้องคนสวยของเราเลย ข้างนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ข้างนี้กำลังฉีดอยู่ เราใช้เข็มทู่ในการฉีดนะคะ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกังวลค่ะ วันนี้หมอมารีวิวใต้ตากันนะคะให้ดูข้างที่ทำเสร็จแล้วชัดๆอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะลากันไปนะคะ แนะนำเพื่อนๆมาที่อทิตาคลินิกนะคะคนไข้
แนะนำเลยค่ะคุณหมอฝีมือดีมากค่ะแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะรับรองกลับไปสวยแน่นอนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ